น้องๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาเล่นต่อกันนะคะ นะคะ สวัสดีจ้าเอ้ยแกเป็นใครอ่ะ
โอ้
เอ้าก็เป็นคนไงฉันสามได้แกไม่ใช่คนอ่ะ
มากัน
เอ้าทำไม เอ้าใครปิดเนี่ย ฉันแน่แหละ ปิดทำไมเนี่ย โอ๊ย ฉันเพิ่งดูนั่นนี่ว่ามีเพื่อนแบบนี้เฮ้ยสุดเด่น
เออ แบบ
เราไปที่คลาสนี้ดีไหมอะเพื่อน ไปกันเลยกว่าเนาะไปกัน แล้วมันอยู่ตรงไหนอะฉันไม่รู้เลยอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะใช่เพราะฉันไม่เคยไป
เออแบบ ใบตองอะนะ
Go to class อยู่ไหนอะห้องเรียน อ๋อ นี่ไง ห้องเรียนไม่ใช่ ต้องไปตรงนู้น แล้วคุณดูเวลา แล้วคุณดูทางเดินด้วยนะแล้วคุณดูเวลา
เออเขาชอบกันล่ะ
ทำได้ยังไง เฮ้ยเก้าอี้หายอ้าวเฮ้ย ศาสตราจารย์เป็นอย่างน่ะ เก้าอี้ก็หายอีกเหรอ เอ้า จะไปแย่งเพื่อตรงอื่นมีให้เยอะแยะ โอ้ย ฉันนั่งตรงไหนตีอ่ะ ฉันนั่งกันนี่หว่า ลืม โอ้ยเอ๊ะแล้วใครมันนั่งเข้าฉัน30 ปีที่แล้ว
เออแบบ
เราเรียนจนมืดเลยเหรอเอ้าแกออกไปได้ไงอะเมื่อกี้
เอา แบบใบตองหรือว่าไหน เอาแบบใบตองนี่จะได้ดีจะ
เฮ้
อร่อยกว่า
ย
เออเออ
หมดคำใหม่ฉันกลัว สวัสดีค่ะสุดหล่ออันนี้ใครอะ ดำปิดปีเลยอะ งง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 
เออ
จับจับจับเอาเดี๋ยว
ครับครับ
จะ อัปปะ อะติ๋ง อะติ๋งเมื่อเราไม่มีอะไรทำติ๋ม ติ๋ม อะติ๋ง
รสงาครับทุเรียน
ตี อุ้ย ตูเป้ ปิดอุ้ย อุปได้ เฮ้ยไม่ไปเอากันอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยไม่เอาแล้วฉันถืออะไรอ่ะ มันใช้อะไรอ่ะ
รสคือไก่
เฮ้ย บ้ามากโรงเรียนนี้ เขาให้ไปไหนนี้ เออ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  เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้สัตว์ตายไปแล้ว
เราเป็นนักเรียน เออฮะ
เออเอาไปแต่งแล้วบ้านแกนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันด้วยเนี่ย
เออ ลำพูน
มาบ้านนี้
เอออยู่แม่แตงแกอยู่ตรงไอ้เลยเคลื่อนไปงัดไปอ่ะ เคยไปเอาอยู่
อุ้ยน้ำปลอม อีพวกน้ำปลอม ฉันเกลียดน้ำปลอมมากเลยอะเอา
สมัยก่อนเที่ยว
เพื่อ
แกเป็นอัมพฤกษ์มาเป็นปีแล้วนะก่อนจะตายอ่ะ
แล้วฉันเลือกได้ตรงไหนได้บ้าง ฉันถามหน่อย
แกติดเตียงมา
ฉันเลือกได้
แกติดเตียง
ตัวอะไรดี ฉันเลือกอะไรได้บ้างเลย เอาไหนดีนะ มีแต่อันอ้วนๆจะอ้วนจริงแล้วแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินทุเรียน
อ๋อเราลืมบอกไปพรุ่งนี้เราจะไปสวนสนุกเดี๋ยวเก็บภาพมาให้นะคะ เดี๋ยวจะทำมันด้วยนี่
ปีนี้
โอเคเพื่อนเด้อ
ปีนี้ไปไอ ไปทอดกฐินที่ไอ
แม่จ๋า
เมืองป้าวเหรอพี่หนิง
มันอ้วน
จัดแต่ว่าเขาเลย
เฮ้ย
อ๋อปีนี้วันได้จัดนะ
เจ็บ นี่เหรอบ้านฉันนี่ มันก็คืออยู่แท้
นี่วันนี้นอน3 ทุ่มใช่ไหม
ขี้เกียจ ตอนกินจุด
แล้วพรุ่งนี้กินอะไร
ไม่รู้ ตอนนั้นฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ฮะ โจ๊กหมูปิ้ง
ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คือมีคนใช้บ้านนี้แหละ และเขาไม่ได้ล็อกบ้านฉันก็เลยจะไปปล้น
พี่หนิงยังบอกคือลูกพี่หนิงทอดนะพี่หนิง
ปรากฏว่าเขาซ่อนในนี้ ซ่อนในตู้นี้ แล้วพอ สมมติฉัน
ลูก เนี่ยกับข้าวน้ำปลา
เข้ามาแล้วนะ ฉันเดินเข้าไปอ่ะเพื่อที่จะไปปล้นใช่ปะแล้วเขาก็ออกมาฉันตกใจฉันก็รีบกระโดดอ่ะแล้วเขาก็ล็อกบ้านสิ่งที่ฉันคิดก็คือ ตายแน่ เนี่ย
ไอ้ซาลาเปาแบบไอ้ แบบทอดอะไร
โอ้ย ฉันก็
ลูกลูก
แล้วขอเปลี่ยนชุดกันนะ
เอาเอาไปไหนเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เสร็จแล้วฮะ เออ เมื่อกี้จึงหวาดระแวงอยู่แต่ก็ยังดีที่มีเสื้อผ้าให้ ไปเดินเล่นหน้าบ้านดีกว่า เอ๊ะ
อืม
อย่าลืมเลยว่าเราต้องทำมันนี้ด้วย
อืม
ฮ่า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 เพราะว่าการที่เขาจะได้ไม่ต้องมาเป็นรังแก
ชั่ว ชั่วโมงเท่าไหร่อะไรไอ้
ฮ่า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 
อันนี้
ฮ่าฮ่า
อันนี้ชั่วโมงกี่บาทครับ
ฮ่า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 
คือหมอเท่าไหร่ครับ
ไปกันค่ะเราจะไป
อ๋อ
อย่างนี้เอาเงินออกมาก่อนนะคะ เราก็จะเอาสตาร์เด็กแว้นนะคะ
ขายพี่เฟซอะไร
สตา
อืม
ร์เด็กแว้นแล้วค่ะเอาเป็น
อืม
รถตำรวจอีกกันนะคะ
อืม เออ เออ
ว่าเปลี่ยนรถดีกว่านะคะ รู้สึกว่ารถนี้มันอาจจะแบบ
อันนี้มีกี่เตียงอ่ะไอ้นวด
บ้าเกินไปรถนี้ก็
สี่เตียง
เป็น เปลี่ยนสีเป็นสีขาวแต่
ตอนนี้มีหมอกี่คนเนี่ย อ๋อสี่
สายฟรี ความรักไม่ใช่ความรักที่อยากจะรัก
เอา เอาแล้วหมออ๋อ มีลูกน้องสองคน
ทั้งปี เราจะไปไหนดี เนาะนี่ไง Google
แล้วพี่เอาหมอไหนมาวะเนี่ย
Google พามา ได้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอ้ย ถึงสักที
อืม เอาหมอคนบ้านเฮาหมดเลยกะฮะ
นะ
อืมอ๋อ
เสื้ออะไรนี้
อ๋อตอนนี้มีหมอสี่คน อืม
ชุดอะไรดีนะ
ตอนนี้เวลาเขาไปไหนมาไหนนี่ใช้รถใครเอาไปเองครับ
ชุดนี้สวยหรือเปล่าอาจจะได้ยินเสียงพ่อเราหน่อยนะคะ
ใช้รถ
นี่ก็แซดไป วันนี้เคยดีกันไปได้ปะ
เออ
นี่ดีไหมนะ
อ๋อ อ๋อ
หิวว่าเนี่ยดีนะ
อ๋อ
มีให้ง่ายๆชุดเลย
เออ
ไม่เอา
อ๋อ
เอาให้ นี่ก็ไม่อ่ะสวยกัดกันแล้วก็ขับเปียกนู้นนี่ก็
โอ้
น่ารักนะเนี่ย
ไอ้แจ็คบอกครับเลย
โอ้ น่ารักจริงๆเลย
ไอ้แจ็คอะนะ
อันนี้แหละสวยมาก
ไปมือแล้วกัน ไปมือแล้วกัน
นะขอเปลี่ยนเสื้อกันดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้ากัน
แล้วไอ้ชาญกระเทยเหรอ
เจรักทำไมตั้งใจ เสื้อนี้นี่ไม่เอา เจ๋งเลยป่ะ
ที่ อ๋อนี่ครับสวัสดีครับ
ไปแว้นกันเถอะเอ๊ะ
สวัสดีครับไอ้เจง
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
เขาอัดเช่า ดีดีดี
ถ้าไม่มีใครปล้น
อ๋อ
เดี๋ยวฉันปล้นเอง
เออ อ๋อ
ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แฮะ
เออ
สงสัยจะต้องใช้ทางลัดนะสิ
เออ
ทางลัดที่ว่าฉันก็ยังไม่รู้ งั้นเอาไว้คราวหน้ากัน ป้า ไม่รู้ด้วยนะว่าป้าตัวเองไปทางไหนอ่ะ
โอ้
ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นรถเราลอยได้ โอ้ ลอย
เออ
จริงๆรถมีปีกอะเอาเฮ้ย กาด
ฮิแกยังนอนอยู่เลยนะ
เอ้ย เราใส่แหวนน่ะ ใส่แหวนก็ต้องนี่อยู่แล้วปะ ป้าฉัน อยากยิง
โอ้โอ้น่าจะหายตันอยู่ เดี๋ยวบ่กี่อาทิตย์ก็สบายแล้ว
แล้วฉันล็อกประตู ไม่ใช่เหรอ
เอาละ
บ้ามาบ้าซะจริงๆเลย เอ้ย สงสัยจะต้องแบบเด็ก ได้น้ำฝนนะคะ ไม่ให้ดูข้างหน้าหรอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า18+โอเคนะคะ ขอจบ